มาถึงวันนี้สามสิบปีนี้ก็ คิดว่า ยัง ยังทำงาน ได้คือยังไงก็ต้องไม่ให้ทรงผิดหวังก็ทำไปเถอะก็ก็ช่วยช่วยกัน ทำถวายท่านด้วยก็ขอขอบคุณทุกท่าน สมเด็จพระชนกาธิเบศรท่านก็ไม่เคยสั่งเสียอะไรมามากมายแต่สั่งเสียอยู่เรื่องเดียวที่เป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักคือ ต้องดำเนินการมูลนิธิชัยพัฒนาให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะอยู่หรือไม่อยู่อะไรเนี่ยอันนี้สิแต่แต่ยังไงไงก็ต้องอาศัย ความช่วยเหลือความร่วมมือกับผู้ที่อยู่ในมูลนิธิเองแล้วก็พวกที่อยู่นอกมูลนิธิแต่ว่าก็มาช่วยอย่างที่มา รับของที่ระลึกทุกวันนี้ก็อีกว่าต้อง ขอขอบคุณทุกๆคนที่ว่ามาถึงวันนี้สามสิบปีนี้ก็ คิดว่า ยัง ยังทำงาน ได้คือยังไงก็ต้องไม่ให้ทรงผิดหวังก็ทำไปเถอะก็ก็ช่วยช่วยกัน ทำถวายท่านด้วยก็ขอขอบคุณทุกท่าน สมเด็จพระชนกาธิเบศรท่านก็ไม่เคยสั่งเสียอะไรมามากมายแต่สั่งเสียอยู่เรื่องเดียวที่เป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักคือ ต้องดำเนินการมูลนิธิชัยพัฒนาให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะอยู่หรือไม่อยู่อะไรเนี่ยอันนี้สิแต่แต่ยังไงไงก็ต้องอาศัย ความช่วยเหลือความร่วมมือกับผู้ที่อยู่ในมูลนิธิเองแล้วก็พวกที่อยู่นอกมูลนิธิแต่ว่าก็มาช่วยอย่างที่มา รับของที่ระลึกทุกวันนี้ก็อีกว่าต้อง ขอขอบคุณทุกๆคนที่ว่ามาถึงวันนี้สามสิบปีนี้ก็ คิดว่า ยัง ยังทำงาน ได้คือยังไงก็ต้องไม่ให้ทรงผิดหวังก็ทำไปเถอะก็ก็ช่วยช่วยกัน